เฮ้ยคุณติดคุณติด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะ วันนี้เราเล่นเกม Fortune Ox นะครับ หรือว่าวัวโชคเลือดครับ วัวนรก วัวเวร วัวตะไลนะครับ วัวหาก็ได้ แต่แม่งตังไรนะครับทุกคน วันนี้บอกทุนมา500นะครับ เอาไงดีวะ ทุนน้อยครับ แต่ว่าเราไม่กลัวนะ เรา bet 5เลยครับไปไหลครับเรื่อยๆ ไปไหลครับเรื่อยๆ ไม่พูดทำเพลงเยอะนะ เอาส้มไปแดกกันเนี่ย อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะเอามาดิมาดิ อย่างนี้สิวะอย่าเหลี่ยม เพื่อนกันต้องเหลี่ยมใส่กันนะหาทองมา อะไรอะอะไรอะ ส้มปะ ชัวร์เลย ถุงเงินเหรอ โอ้ยอย่าวันนี้มันจะแจกผมไหมเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนโอ้โหที่มาไม่เต็มแถวนะเสียดาย250 บาทครับ เสียดายเสียดาย ถ้ามาเต็มแถวนะรู้เรื่องได้เลิก ได้เลิกอ่ะบอกเลย มาอีกแล้วเหรอโอ้โหหลอกกูนะ สวยเพื่อนเอาส้มมากิน ไม่โดดเหรอ โดดเหรอโอ้โห เกลียนนะ มาดิครับก็มาดิครับ ไม่เคยหลอกใครให้เจ็บช้ำนะครับแต่มึงเอาประทัดไปแดกเลย ถูก กูได้อะไรจะได้อะไรโอ้โหว่าแล้ว ว่าแล้วเดาไม่เคยผิดนี่อ่ะแม่งมาก็ไม่เต็มแถวไอเวน22 บาทนะครับ เฮ้ยสวย ดับไปหนึ่งทีครับ ดับไปหนึ่งทีเท่าไหร่ดอกนี้300 บาท300 บาทก็มาดิครับ992แล้ว992แล้วเอ้ยโดดเหรอ อ้าวไอ้เชี่ยโดดอย่างรัวโดดอย่างรัวทุกคน แต่แจกโง่นะ โดดอย่างรัวแต่แจกอย่างโง่เลยทุกคนเกมแม่งอะไรของแม่งก็ไม่รู้ เป็นเซ็งนะ เฮ้ยมันเป็นสารเนี่ย กว่าแม่งจะโดดนะแล้วแม่งจ่ายอะไรมาก็ไม่รู้นะแบบเอาส้มมาให้อย่างเงี้ย22 บาทโอ้โหทุเรศใช่ไหม ไปหน่อยของแพงเนี่ยเอาอันนี้เอา ส่งมาโอ้โหไอ้เหี้ยได้แถวเดียว พายมึงต้อ พายมึงต้อเลยอย่างเงี้ยสวย แมวแบบเมื่อกี้แมวแบบเมื่อกี้ แมวแบบเมื่อกี้ ของเงิน เอา กล่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูเอากล่องเทปสวยสวยก็มาดิแดบอีกทีนะครับ เท่าไหร่ดอกนี้225 บาท225นะครับ เห็นมันน้อยนะแต่ทุนเราเก็บ5 บาทนะ ผมมัน700แล้วทุกคน ทองแดงสวยดอกนี้ 150 บาทครับ ไป ยาวๆไปครับ อย่างเกรียนเลยทุกคน เอาเฮ้ยแตก แตกเฉย100 บาทนะครับ โอเคไม่แตกแล้วไอ้เหี้ย ช่วง โดเร็วเร็ว เร็วเร็วมึงอะเร็วเร็วจ่ายกูเร็วเร็ว ใส่แว่นเก็บทรงครับอ้าวไม่เก็บว่ะ ไม่เก็บว่ะโดดจริงนะครับ อ่างเปามาเลยอ่างเปามาเลยอ๋อ โอ้ส้ม รู้ชะตาเลยคุณรู้ชะตาเลยนี่ไงกูว่าแล้วมาก็ไม่เต็มแถวให้กูด้วยไอ้เวน ใส่แว่นโดดอีกแล้วครับ โคตรโหดโคตรอันตรายเลยทุกคนไอ้บัวเนี่ย แม่งให้กูมาที20 20นะโดดทีนึงอ่ะหา เฮ้ยเอาเต็มแผงหน่อยดิ เต็มแผงหน่อย เต็มแผงหน่อยเพี้ยง เต็มแผงหน่อยเพี้ยงสวย ดอกนี้เท่าไหร่ โชคลาภว่ะโชคลาภนะไม่โชคเลือดนะ450 450ผมว่าได้เวลาเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคน เบ็ด10เลยครับ เราได้ทุนเพิ่มแล้วไป80หมดนะครับ เอาอย่าโดดนะครับ what the fuck what the fuck อะไรอ่ะจ่ายอะไรกู จ่ายอะไรวะ ต้มปะ หรือไม่ก็จ่ายแถวเดียวก็โง่เนี่ย โอเคได้2ตัวเลยนะ2 22ครับ22เท่านะ โดดอีกเปล่า อ๋อไม่โดดนะครับ โดดอีกเปล่า โอ้ยเหี้ย ทำเป็นดึงเสื้อ โอ้ยสวนส้มสวนส้ม พัด โอเคครับมันเริ่มไม่โดดแล้วนะ มันเริ่มเอาเหลี่ยมมาใช้กับเราแล้วนะ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน110 บาท
666太秀了
เฮ้ยสวยโอ้โหไอ้เหี้ยแถวหลังไม่มีนี่หว่า โอ้โหประทัดนะครับมันเริ่มมาให้เกลือแล้วนะ มันเริ่มแจกเกลือให้เรากินแล้วสวยดอกนี้100 บาทครับ ต้มประทัดนะ จ่ายฮัลโหล จ่ายหน่อยเพื่อน
666
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย500 บาทก็มาดิ ยับไปด้วยยับไปด้วยแต่แม่งเป็นส้มไง เลยไม่ค่อยดีใจอะไรนะแต่ก็เอานะตังค์เหมือนกันนะ500 บาทดึงเสื้อไปหนึ่งทีดึงเสื้อไปหนึ่งที ก็มาดิครับเฮ้ยอะไรอ่ะ What the fuck super mega 500 บาทครับมันคืออะไรอ๋อตัวแพงตัวแพง ตัวแพงนะทุกคน โดดโดดเลย โอเคโดดนี้ได้เลยนะทุกคนผมว่า โอ้โหไอ้เหี้ยได้เลิกจริงด้วยแม่งให้ส้มมากิน เฮ้ยเฮ้ยคุณ10 1,000 1,000ได้เลิกครับทุกคน ได้เลิกได้เลิกได้เลิก เรามาเท่าไหร่วะ500ป่ะเรามา500ป่ะ แตก4,000นะทุกคน โอเคครับผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ตอนนี้มีกลุ่มน้ำเล่นนะครับเป็น เกมไหนดีเกมไหนแตกช่วงเวลาไหนก็เอามาบอกในไลน์นะครับก็สนใจอย่าลืม ไปเช็คที่ลิงก์คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ